สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ เราในวิถีที่พาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันครับสำหรับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ รถคันนี้เลขไมล์ สี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงครับถ้าไม่มีตำหนิเลยครับ มาดูเลยครับผม เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาเพียงนะ สี่พันหกสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นครับสภาพเดินไมล์สวยใสเหมือนใหม่นะครับ ชุดครอบแฮนด์ด้านบนครับผมนี่ฮะเดิมๆสวยๆนะครับมีบาร์จับ จี พี เอส มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ประกับไฟฟ้าเดิมสวยตรงสื่อไม่มีเลือนลางครับเห็นไหมครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มใบแฮนด์เดิมมือเบรกเดิมมือคลัตช์เดิมครับผมไม่มีคดไม่มีงอประกับคันเร่งครับผมตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับชุดคอนโซลด้านหน้าครับผมไม่มีรอยเลยครับดูเลยนะฮะรอยเท้าแตกร้าวขีดข่วนแทบไม่มีเลยครับเบาะนั่งหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูครับที่จับด้านหลังครับนี่ครับไม่มีรอยนะฮะด้านหน้า เป็นชิวหน้าไฟฟ้าครับนะฮะเป็นชิวหน้าแต่งจาก Speedy นะฮะผมนี่ฮะ โคมไฟด้านหน้าเดิมๆครับแทบไม่มีรอยหินเลยฮะเห็นไหมครับ บังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวนะฮะยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์เลยครับขอบล้อด้านหน้า ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับไม่มีรอยหินนะครับชุดซับด้านในครับ ดูครับแนบสนิทชิดทุกจุดนะฮะแฟริ่งฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มล้มแปะแตกร้าวนะครับยางรองพักเท้าต่างๆนะครับไม่มีหลุดล่อนนะครับชุดแฟริ่งฝั่งขวานะครับ ไม่มีรอยนะครับโลโก้อยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อย สตาร์ทติดง่ายครับ นะครับอัตราเร่งดีมากครับผมโอ้โหดูดิฮะ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลย คันนี้แน่นอนจริงครับคันนี้ครับสภาพเดิมสวยแข้งเครื่องฝั่งขวาเดิมครับเห็นไหมครับโช้คหลังเดิมสวยครับ ล้อหลังเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์เช่นเดียวกันนะครับคันนี้ยังคงเป็น อ่ะไฟท้ายเดิมสวยครับ นี่ฮะบังโคลนหลังเดิมครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับสำหรับคันนี้ ฝั่งซ้ายนะครับตัวแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเดิมนะฮะนี่ครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับฝาครอบต่างๆนะครับไม่มีแตกร้าวแฟริ่งฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแปะแตกร้าวนะครับโลโก้อยู่ครบทุกตำแหน่งแน่นอนครับนี่ฮะยางรองพักเท้าเดิมไม่มีหลุดล่อน แฟริ่งฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะแตกร้าวนะฮะ มาครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยหินครับจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับผม เอาละฮะเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ คันนี้ครับนี่ฮะคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับดาวน์ต้นเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทใครหาอยู่ครับ บอกเลยว่าต้องมาครับคันนี้ครับรถสวยมากแน่นอนครับ เอาเป็นว่าใครหารถที่สวยนะครับต้องมาทันใดพระรามห้าแล้วเจอกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ